ครับผมสวัสดี FC เถียงนาวีดีโอทุกท่านที่รับชมครับ กับบรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆครับ อันนี้เป็นป่าข้าวที่ใกล้ได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวอีกรุ่นหนึ่งครับ น้ำกำลังมาครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เนี่ยครับ มีกับเถียงนาอยู่ตรงคันแทนาพร้อมครับ เปียครับ เอา พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เริ่มต้นแล้วครับ เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนครับ ผมใส่ไว้ 30 หลังครับ พอดีของบ้านนะครับ บ่ได้มายามคืนซ้ำครับพี่น้อง <laughs> ฮอยหลุดแล้วเนี่ย ฮอยปลาเข็งกินครับ ก็เก็บจักหน่อยครับ หลังนี้ฮอยดึงพี่น้องอยู่บ่เนาะ บ่ได้ใส่เหยื่อไว้ครับ บ่ได้มายามคืนพุ้นละไปครับ ดึงจักหน่อยครับ ติดหญ้านี่ นะ ลองเก็บจักหน่อยครับ ฮอยถืกครับพี่น้อง ถ้าเกิดเหยื่อหูดขึ้นมาตรงแบบเนี้ยครับ ฮอยถืกแล้วครับ แต่ว่าบ่อยู่ครับ ก็อย่างที่บอกครับ บ่ได้มายามคืนนะครับ เมื่อคืนใส่ไว้ 30 หลังครับ หลังนี้ปลาเข็งครับ ติดตั้งแต่วานตอนแลงแล้วมั้งครับนี่ นี่ครับ ฮอยเจาะใส่เจาะหยังแมงกินเต่ากินมันครับ นี่ เอาไปเป็นเหยื่อกบครับพี่น้อง ว่าสิลองใส่กบอีกครับ ไปครับพี่น้อง เก็บต่อครับ นี่ครับ ย่างไปเทิงคันแท เขาเจ้าตัดคันแทอย่างดีนะครับ ตัดแบบ ตัดหญ้าออกบ่ให้ไปคุ้มข้าวครับ ข้าวสิได้ใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เบ็ดขาดผมเสียบไว้ มีบ่ หลังนี้เป็นที่เสืออยู่ บ่ถืกครับ เนี่ย หลังนี้ก็เป็นฮอยดึงๆครับ มีแต่ฮอยปลาเข็งน้อยแหละครับ ดึงส่ง นี่ โอ้ เปื่อยเบิดครับ ติดแต่ยามคืนครับ อ้อ บ่ได้มาเบิ่งครับ นี่ครับ เผื่อมีปลาดุกปลาค่อเนาะพี่น้อง ก็ยามเบิ่งไปครับ มื้อคืนฝนมันตกครับ ผมเลยบ่ออกมาครับ ไปพี่น้อง หลังนี้มีโอกาสนะครับ เป็นต้นข้าวเป็นเนียนๆครับ มันจะเป็นปลาหยัง อยู่สมบ่ ปลาเข็งกับปลาค่อน้อยครับนี่ นะครับ หาตัวบ่เห็นแล้วเนี่ย ตึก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 อยู่พี่น้อง น่าจะอยู่อยู่ครับ น่าจะอยู่อยู่ น่าจะอยู่อยู่ แต่ละตัวปลา มีตัว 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 มีตัวแล้วครับ นี่ครับ ปลาค่อ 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 ปลดยากครับพี่น้อง ต้นซางข้าวมันหลายครับ เฟียงมันหลายครับ ดึงยากแต่น้อน้อมานี่ นี่ครับ ได้สวยครับ ปลาค่อครับ โอเคครับ ถือว่าหมานได้ต้มได้ป่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฟ้าวแล้วครับมื้อนี้ ไปครับ อันนี้น่าจะมีโตครับ ปลาเข็งน้อยนี่ครับ นี่ครับ ปลาเข็งใหญ่ก็ได้อยู่นะครับ สำหรับการใส่มื้อก่อนนี่ครับ มื้อนี้ยังบ่ทันพ้อปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ครับ แข่งต่อครับ ยังบ่ทันได้เบิดหรอกครับ ข้าวเขาเจ้างามอยู่ครับทางนี้ ดังนี้ครับ ฟ้าวครับ ดังนี้คือหมุบครับ หมุบเนี่ยแหละครับ เป็นตาอยู่บ่นี่ ปลาหยังนะครับ ปลาไหลบ่ โอ้ เบ็ดขาดแล้วครับ เหลียวไปเห็นเลยว่าหั่นนี่ ฟัน นี่ครับ นี่ครับ มันฟันมันหมุนเลยครับ นี่ เบ็ดหายครับ ปลาน่าจะเป็นปลาไหลครับ ไปครับ ใส่เสือกน้อยนำบ่จักครับ เป็นเสือกลังหกครับพี่น้อง ลังหก เสือกใหม่ๆ เลยครับ ก็ขอเก็บนะครับ อย่างนี้ ติดติ่งไหน ปลาดุก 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 พี่น้อง ปลาดุก นี่ครับ กล้องสั่นขออภัยด้วยพี่น้อง เนี่ย ปลาดุกติดตะโดนแล้วครับนี่ ดุกน้อยครับ มีความหมานอยู่ครับ สองตัวกับปลาค่อก็ปิ้งแซ่บแล้วครับ ไปครับ เก็บต่อครับ ใส่คนละฝั่งทางครับ สั่งไว้ทางน้ำพุ้นน้ำอีกจัก 10 กว่าหลังครับ ทางนี้ 20 ทางนั้นประมาณ 10 หลังครับ ทางไหนสิหมานกว่ากันพี่น้อง ไปลุ้นเอาครับนี่ เพราะว่าปลามันกระจายกันล่ะครับ ช่วงหน้านี่ จับจุดบ่ถืกคือกันล่ะครับ ไปครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งทางพุ้นนำกันครับ ครับ กับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เบ็ดหลังนี้หมูบครับ โอ้ย ผมบ่มักได้เบ็ดหมูบจั่งซี้ มีแต่ปลาไหลแหละครับ ดึง หาต้นสายปลายเหตุยากครับ ปลาไหลมันดึงเนาะ เดี๋ยวขอเคลียร์จักหน่อยครับนี่ บ่ติดดอกมั้งนี่ หลุดแล้วนี่ นั่น ห้อยหลุดอะครับ นี่ เบ็ดพันกันน้ำป้อมอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวย่างข้ามไปทางนี้ครับ นี่ อยู่นี่แหละครับ นี่ฮอยปลามันบืนครับ เขาเจ้าเปิดทางน้ำให้ปลามาครับ ฮู้ได้ครับว่าเป็นทางปลาบืนครับ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันสิเป็นห้อยๆ นะครับ หลังนี้ยังดิ้นอยู่ครับ นี่ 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 พี่น้อง หลังนี้ นั่น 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 เอา เขียวแล้วครับ นี่ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ใส่ละตัวปลา เบิ่งว่า หลุดลำ หลุดแล้วบ่ โอ้ นี่ครับตัวปลา ดิ้นหว่านปลาใหญ่ นี่ตัวปลาส่ำนี้ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอเคครับ นั่นนี่ก็เบ็ดหมุนครับ โอ้ บ่มักเลยว่ะ <laughs> โอ้ พุ่นครับ หมุนไปทางพุ่น ตัวปลาอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เอา ลองลุ้นไปนำกันเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใดนี่ เดี๋ยวเราขอเคลียร์กันครับ บ่ไหวครับ ถือโทรศัพท์นำ คือเก่าครับ บ่ถืกครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง มดแดงตัวนี้ ปลาไหลแหละครับ แต่ว่าบ่อยู่เบ็ดครับ ค่อนข้างที่จะตัวน้อยหรือเปล่าครับ ปลาไหลหลังนี่ ยังไม่ต่อครับ นี่เบ็ดต้องใส่แบบนี้ครับ มันบ่ได้หมูบนะครับ ผมใส่ไว้ลักษณะนี้นะครับ หลังนี้ เป็นได เป็นได เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ นี่ตัวปลา <laughs> ผมดึงจนหลุด ครับ เอาครับ เอาไปใส่เงียบครับ เงียบดักกบ นั่นนี่ก็หมูบีแล้วครับ เนี่ย ห้อยดึงต้นเขามาข้างหน้านะครับ นี่ คันเบ็ดเฮาพี่น้อง บ่ถืกปลาไหลอะ บ่อยู่ปลาไหล น้องเฟรมบอกว่าต้องใส่ดวงใหญ่ๆ ว่าซั่นวะ น้องเฟรม คนหากินวีดีโอเพิ่นวะ ครับ เนี่ยครับ ดึงไปตั้งแต่ ผมจะใส่ตีนเคลียร์ขึ้นมาแล้วครับ เป็นจั่งใด โอ้ น้ำเลิกคักพี่น้อง ใส่ตีนนะครับเด้อ ผมบ่มักงุ่มนะ บ่อยู่ครับ บ่อยู่หรอกครับ นี่ครับ มุดจนว่าเบ็ดอะ เขามุดเบิด <laughs> เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ขึ้นครับ เขาบ่ถืกครับ เบ็ดอาจสิบ่ดีครับ เบ็ดแบบนี้ เบ็ดดวงขาวๆ แบบนี้อาจสิติดปลาบ่ดีมั้งครับ ดวงเบ็ดตลาดครับ ปลาไหลบ่ได้อีกเทื่อนะครับ เบ็ดดวงแบบนี้ บ่ชัดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นเบ็ดดวงงอๆ ครับ ขาวๆ ครับ กล่องสีขาวๆ ครับ โอเคครับ ครับ ก็เก็บเสร็จแล้วครับ จำนวน 30 หลังครับ โดยประมาณนะครับ 30 หลังน้อยๆ นะครับ 30 หลัง 32 เนี่ยป่ะครับ เบ็ด อ่ะ นี่ครับ ความหมานของเฮามื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ป่นได้ปิ้งพี่น้อง บรรยากาศนอกทุ่งครับ กะมื้อวานกะใส่ครับ ได้ปลาดุกตัวใหญ่กว่านี้อยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ใหญ่บ่หมานเนาะ ปลาเข็งนี่ต้นน้อยๆ ครับ ก็เอาไปปิ้งไปทอดได้อยู่พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกซับทุกการรับชมที่ดีมาตลอดนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้คือเก่าครับ นะครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮานะครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งแบบนี้ครับ คอมเมนต์อยากเบิ่งแบบใดก็ถ่ายได้ ก็แนะนำกันได้ครับ โอเคครับ มื้อนี้คงสิลำลากันเลยนะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ ผู้อยู่ไกลบ้านก็มีโอกาสก็กลับมาครับ ยังบ่ทันสายครับ สำหรับการมาอยู่บ้านเฮานะครับ พออยู่พอกินแล้วก็กลับมาครับ อยู่นอกอยู่นาเนาะพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ลำลากันเลยครับ สวัสดีครับผม